สวัสดีนะครับ คลิปนี้สปอนเซอร์จาก เอ ซี เค เติมเกมราคาถูกนะครับ ใครสนใจเติมเกม Ranger ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยผมเองนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ลิงก์คลิปชั่นนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จแล้วอย่าลืมบวกหนึ่งให้ด้วยนะครับ จุ๊บๆ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับ ตัวละครหลักของเรานะครับ ก็คือบาวนะครับ ผู้มีวิชาอาคมนะครับ หรือเรียกกันว่าบาวไกลทองนะครับ บาวชาละวันนะครับ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ อ่า แล้วแต่คนจะเรียกกันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เกิดขึ้นมาด้วยความที่ผมสงสัยว่า เฮ้ย ระหว่างบาวไกลทองเนี่ยที่ใส่เกียร์โจมตีดีนะครับ กับบาวไกลทองที่ใส่เกียร์ป้องกันดีนะครับ ผมเลยอยากจะรู้ว่าอันไหนอ่ะมันจะ work กว่ากันนะครับสำหรับ Ranger ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเดือนเนี่ยนะครับมันเป็นเดือนเกียร์ช่องป้องกันนะครับ ก็จะมีอ่าเสื้อชูชีพนะครับ เสื้อชูชีพเป็ดห่วงยางนะครับอ่าแล้วก็เกียร์อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ดีที่สุดก็จะเป็นเสื้อชูชีพกับห่วงยางเนาะที่ดีที่สุดนะครับ เดือนนี้อ่าบวกกับเดือนหน้านะครับ จะมีเกียร์ช่องโจมตีมานะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะเน้นย้ำว่าให้หาช่องโจมตีก่อนนะครับ เพราะว่าช่องกลางเรายังสามารถใช้รองเท้ารถแร่นะครับ หรือช่องสุดท้ายเนี่ยถ้าใครไม่มีก็เป็นกระเป๋าใช้ skill ก็ได้นะครับ แต่ผมจะมาลองว่าเฮ้ยในที่ผมคิดเนี่ยมันจริงไหมนะครับ เออจริงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ก็คือผมจะทำการเอา Ranger นะครับทั้ง สอง ตัวนะครับหรือ สอง ไอ ดี นะครับอ่านี่นะ อันนี้คือเกียร์ป้องกันดีตกแต่งก็ใช้ได้นะครับอ่าอันนี้ก็เกียร์โจมตีไม่ดีเลยนะครับ ส่วนอีกอันนึงโจมตีดีนะครับ ส่วนช่องท้ายกับช่องกลางก็พอได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวไหนจะดีอ่ะโอเคนะครับ ก่อนที่จะไปนะครับ ก็มีคนถามมานะครับว่า Ranger ตัวนี้น่าปั้นไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะขอบอกท้ายคลิปเนาะขอทดสอบในคลิปนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาสรุปกันอ่ะเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นสายว่องไวนะครับธาตุแสงนะครับ ที่ระยะยืนไกลมากๆนะครับ ยืนประมาณ เจ็ดร้อย กว่าเลย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ จุดก็ตีจากป้อมเราได้เลยนะครับ ใน พี วี พี นะ อยู่ประมาณป้อมเราแล้วก็ตีใช้ skill ใช้ศัตรูนะครับผมก็ skill นะครับ skill ทักษะแรกก็ buff นะครับ buff ความเร็วอ่าเพิ่ม buff ความเร็ว buff ใช้ทักษะนะครับ buff แม่นยำทักษะก็เป็น buff ที่ดีนะผมชอบนะตัวเพิ่มความเร็วนะ ก็ถือว่าดีนะครับ buff วิ่งไวนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ดีเลยนะครับ ก็คือ damage skill นะครับ damage ทะลุนะ damage ทะลุกระเด็นนะครับ ก็จะโยน skill กระเด็นไปนะครับ ตัวเนี้ยที่น่าสนใจเพราะว่า หนึ่ง ยืนไกลนะครับ ยืนไกลปุ๊บพอสร้างกองทัพได้ก็จะคอยใช้ skill ไปเรื่อยๆ ยิ่งเรามีตัว reset skill เนี่ย ตัวเนี้ยจะพยายามใช้ skill แบบผลักกระเด็นผลักกระเด็นบ่อยๆ ซึ่งค่อนข้างป่วนศัตรูได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาถเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันว่าทำไม Ranger ตัวเนี้ยถึงมันดูไม่โหดดูไม่เก่งเดี๋ยวเรามาค่อยว่ากันนะครับผมนะอ่ะนะครับในความสามารถต่อไปนะครับ ก็จะเป็นต้านพลังป้องกันนะครับ ก็เป็นของสายพลังนะครับ ก็มีโอกาสนะครับทำให้อ่าป้องกันของพลังเนี่ยไม่มีผลนะครับ ก็คือ เมื่อเราโจมตีอ่ะนะครับก็คือจะต้าน ก็คือปกติแล้วอะครับอ่าพวก สายพลังเนาะมันจะมีพวกต้าน skill อ่าต้าน skill อะไรพวกนี้มันก็จะทำให้เราแบบตีโดนได้หนักมากขึ้นนะครับอันนี้คือในมุมที่ผมเข้าใจนะอ่าอันนี้ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่น่าจะประมาณนี้นะครับจากที่อ่านคร่าวๆนะครับส่วนต่อมานะครับความสามารถหลักนะครับความสามารถ hyper นะครับก็จะเป็นก็จะเป็นนะครับโคลนตัวเองออกมานะครับยิ่งปล่อยเยอะก็ยิ่งสร้างกองทัพได้มากขึ้นนะครับความสามารถเก้าดาวบ้างนะครับเป็นความสามารถใหม่ด้วยอันนี้นะครับต้านการต้านทักษะของแสงนะครับก็คือ มีโอกาสนะครับทำให้แสงนะครับอ่า เขาเรียกอะไรมีโอกาสทำให้ธาตุแสงอ่ะนะครับ ไม่สามารถต้านไอเนี่ยของเราได้นะครับเออประมาณนั้นนะครับ อืมอย่างแบบ อย่างแบบเอ้ยบางตัวมีต้านทักษะอ่าห้าสิบเปอร์เนี่ยโดนอันนี้ไปก็จะไม่มีต้านทักษะก็คือเจาะการต้านทักษะเนาะก็ถือว่าเป็น skill ที่เอาไว้กำจัดตีพวกแสงเนี่ยแหละนะครับเดี๋ยวต้องไปทดลองจริงนะครับแต่ผมยังไม่ได้ปั้นเก้าดาวสักตัวเลยนะครับก็ยังทดลองไม่ได้เราก็ทดลองที่ Hyper Max ก่อนละกันอันนี้คือเบื้องต้นนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาทดสอบกันนะครับแล้วผมจะเอาสองตัวเนี่ยมาตีกันเองด้วยนะครับว่าระหว่างเกียร์ใส่เกียร์โจมตีกับเกียร์ป้องกันจะดีขนาดไหน เผื่อใครจะได้ตัดสินใจว่าเฮ้ยเราเริ่มเล่นใหม่เนี่ยเราควรหาเกียร์อันไหนก่อนอันดับแรกโจมตีก่อนไหมป้องกันก่อนไหมนะครับหรือว่าจะตกแต่งนะครับแต่อันนี้จะเห็นหลักๆก็คือโจมตีกับปกอ่าโจมตีกับตกแต่งเนาะเฮ้ยโจมตีกับป้องกันเนาะเออที่จะเห็นกันหลักๆนะครับเพราะว่าผมทดสอบแค่อันนี้ที่มันเป็นเกียร์ดีนะครับผมอ่ะใส่เกียร์ดีมีใช้ไปหกครึ่งนะครับอันนี้บอกเลยนะครับอ่ะมาที่ ตัวเกียร์โจมตีก่อนนะครับอ่ะมาดูที่เกียร์โจมตีเดี๋ยวเรามาตีด่าน อ่าด่านบอสกันนะครับ stage หลักนะครับตีที่ stage หลักก่อนนะครับ อ่ะ ซี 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 เลยนะครับไม่รู้ไหวหรือเปล่านะอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับใส่เกียร์ สุดยอดดาบโดนแน่นอนนะฮะอ่า ผมจะพยายามไม่ใช้ item นะเพื่อที่จะเราเราจะได้ดูความสามารถกันแบบชัดๆอ่ะโยนเทียนปุ๊บอ่าโยนเทียนปุ๊บอ่าโยนเทียนกระเด็นเห็นไหมแต่ระยะกระเด็นมันประมาณสามร้อยสามสิบจุดนะทั้งสอง skill เลยนะครับยังไม่ไหวนะฮะยังไม่ไหว อ่ายังไม่ไหวนะครับ อันนี้คือเกียร์โจมตีนะครับแต่ต้องเข้าใจนะครับว่า Ranger เนี่ย มันต้องบางนะถ้าถ้าเกิดว่ามันทั้งอึด ทั้งอะไรเงี้ยมันจะเกรียนเกินไปด้วยความที่ Ranger เขายืนไกลมากนะครับ คือไกลจริงอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะแบบคือไกลแบบไกลมากเจ็ดร้อยเจ็ดสิบไกลกว่าหนอนแสงอีกนะครับนิดนึงนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราปล่อยไป เดี๋ยวผมจะทำการพัดน้ำแข็งแล้วให้ดูนะว่า ไกลทองยืนไกลมากนะครับผม นี่เห็นปะโยนตรงเนี้ยคือมันแบบนี่จอผมนะเนี่ยมันเกือบจะสุดสุดจอแล้วอะ <laughs> เห็นไหมแล้วพอมันสร้างกองทัพได้นะครับยังไงก็ชนะอันนี้ผมใช้ item นะเห็นไหมพอสร้างกองทัพได้เนี่ย Ranger ก็จะแบบ ตีกระเด็นตีกระเด็นนะครับอ่าตีกระเด็นนะครับมันเลยเป็นตัวที่ top ตำนานเขาใส่ในทีมป้องกันกันนะครับเห็นไหม พอสร้างกองทัพได้เดี๋ยวจะตีกระเด็นตีกระเด็นนะครับ นี่ อ่ะต้องใช้ item น็อตถึงจะชนะเนาะ อ่านี่ อ่ะโอเคนะครับผม นี่เลย อ่ะโอเคนะครับผมนี่นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ชนะไปได้นะครับแต่ต้องใช้ไอเทมเหมือนกันนะครับให้สร้างกองทัพได้นะครับผมประมาณนั้นนะฮะอ่ะต่อมาผมจะไปตี พี วี พี ก่อนเลยนะอ่ะด้วยความรวดเร็วนะครับไปตี พี วี พี กันนะครับผมก็จะ จัดมาด้วยกันทั้งหมดสาม ไอ ดี นะครับก็คือจะตีนะครับ ไอ ดี โคตรแสงอ่ะไม่ใช่อ่ะถูกแล้วจะตีโคตรแสงก็คือเป็นบาวไกลทองแบบมีเกียร์นะครับป้องกันที่ดีนะครับอ่าส่วนต่อมานะครับก็จะตี อ่า ไอ ดี นี้ก็คือ นาฬิกาปู่นะครับด้วยความที่เรนเจอร์เนี่ยเป็นธาตุแสงเนาะอ่าเดี๋ยวพูดนิดนึงนะครับอันนี้ขอพูดเลยนะครับจะได้เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวว่าจะลืมนะฮะด้วยความที่เรนเจอร์เป็นธาตุแสงเนี่ยสำหรับ ไอ ดี ใหม่ๆนะครับที่อยู่แบบลีกไม่สูงมากเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยนะครับอาจจะไม่ค่อยเจอธาตุมืดนะครับอาจจะเจอแบบธาตุปกตินะครับเนี่ยอาจจะเจอพวกธาตุปกตินะครับซึ่งธาตุปกติเนี่ยถ้าเอาแสงมืดไปตีเนี่ยมันจะตีไม่ได้แรงมากนะครับเพราะมันไม่ได้ชนะทางธาตุกันนะครับคือมันจะวนอยู่แค่น้ำไม้ไฟสำหรับธาตุปกติส่วนแสงกับมืดเนี่ยมันจะมันจะชนะทางกันเองเพราะฉะนั้นเนี่ยในลีกที่ไม่สูงมากเนี่ยเขาจะไม่ค่อยนิยมใช้ธาตุแสงกับธาตุมืดสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเรนเจอร์ธาตุปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บาวไกลทองเนี่ยมันเลยแบบ ดูไม่ค่อยมีความสามารถในลีกล่างๆสู้พวกตัวเรนเจอร์ธาตุปกติไม่ได้ด้วยความเรื่องธาตุเนาะอ่ะยิ่งเป็นธาตุไม้เนี่ยจะ โอ พี เพราะว่าไม้เนี่ย คือมันจะตบน้ำเนาะส่วนธาตุไฟจะตบไม้แต่ไฟไม่ค่อยมีตัวเก่งเออประมาณนั้นไม้เลยดู โอ พี นะครับผมอ่ะไปเดี๋ยวเรามาตีกันนะครับซึ่งผมจะตีบาวไกรทองที่หลังนะครับขอตีเป็นเรนเจอร์ แทงก่อนนะครับอ่าผมตั้งไว้แล้วเป็น โอลิเวอร์นะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับสำหรับ โอลิเวอร์นะครับแม็กเกียร์คริสต์มาสนะฮะอ่าไปลุย นี่ เพื่อความรวดเร็วนะครับผมกดคูณสองให้เลย อ่ะโอเคนะครับก็ตี โดนอ่าตีโดนกระเด็นนะครับแต่โอลิเวอร์โอ้โหโอลิเวอร์ขออนุญาตพัดนะโอลิเวอร์ยัง <laughs> ยังคือตอนแรกผมนึกว่าเฮ้ยใส่เกียร์อย่างนี้มันน่าจะแบบทีเดียวหายนะแต่ไม่หายนะฮะ นี่นะ เออ โอ้โห เรนเจอร์เนาะธาตุไม้เนาะเออธาตุไม้ธาตุไม้ ยังไม่ไหวนะครับผมนะโอลิเวอร์นะ อ่ะโดนพัดแล้วนะครับผม โอ้โหไม่ได้ใช้ skill เลยนะฮะ เออ ไม่ได้ใช้ skill เลยนะครับผมนะเรียบร้อยนะครับก็ โอลิเวอร์แพ้ไปนะครับผมโอ้ผมนึกว่าชนะเนาะแต่เรนเจอร์ ไม่ชนะนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะครับจะเป็นนาฬิกาปู่นะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่านาฬิกาปู่เนี่ยเกียร์ อ่าน่าจะเป็นค้อนรองเท้ากระเป๋านะฮะประมาณนั้นไม่ก็กระดิ่งคาถาคิดมันรองเท้ากระเป๋ารองเท้าลีโอนาร์ดไม่ใช่รองเท้ารถแร่นะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง นี่ นาฬิกาปู อ่า โอ้โห คือมันชนะทางธาตุกันนะ นาฬิกาปู่ตีธรรมดาไกลท้องผมเรียบร้อยเลย <laughs> อ่ะ เรียบร้อยนะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะฮะ เอาพาร์ทไปก่อน โอ้โห ไม่ไหวเลยนะฮะ เออ นาฬิกาปู่ก็ชนะทางเรานะฮะ ใช่ อืม แต่เราก็ตีนาฬิกาปู่ตายไหมตายเนาะ ตายเพราะไอเทม <laughs> เออ เอา เอาตีกระเด็นนะฮะ โอ้โห แต่ไม่ตายว่ะ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ เออ ผมนึกว่าจะ skill แล้วหาย ไม่หายนะ เออ ยังไม่หายนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ แพ้ไปที่เรียบร้อยไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในตัวต่อไปนะฮะ ก็คือตีกันเองบ้างนะครับ อ่า ตีกันเองบ้าง อ่ะ เดี๋ยวมาดูเป็น ไอ ดี โคตรแสงนะครับผม อ่า มาดูกัน ไป อันนี้คือตีกันเองนะ อีกคนเกียร์ป้องกันดีนะครับ กับอีกคนเกียร์โจมตีดีนะครับ อ่า ซึ่งผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า ตอนนี้นะครับ เรายังดูดีอยู่นะครับสำหรับเกียร์โจมตีนะ อ่า โอ้โห เขาใช้ item มา ผมไม่ได้ใช้ item ด้วย อ่ะ ใช้ที่หลังแล้วกัน <laughs> โอ้ เขาเริ่มสร้างกองทัพได้นะ เออ อ่ะ โอ้โห โอ้โห ไม่ไหวนะ เออ คือแพ้เพราะว่าเรากำจัดเขาไม่ได้นะฮะ เราไม่ เราไม่สามารถกำจัดเขาได้ เขาเลยรวมตัว <laughs> สร้างกลุ่มมาชนะเรานะ เห็นไหม เรากำจัดเขาไม่ได้นะ เออ ก็ทำให้ผมเปิดมุมอีกมุมนึงนะ เออ อ่ะ โอเคนะครับ แพ้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เฮ้ย อันนี้ถือว่าตกใจอยู่เหมือนกันนะ เออ ตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขามีเกียร์ป้องกันที่ดีนะครับ พอเขาสร้างกองทัพได้เราเอาเขาไม่ลง เขาเลยชนะด้วยจำนวน อ่า เขาเลยได้ชนะด้วยจำนวนนะ อ่ะ โอเคนะครับ ด้วยความที่ผมยังไม่ค่อยเห็นประสิทธิภาพเกียร์ ด้วยความที่เกียร์มันบางเนาะ เกียร์มันบางนะครับ ซึ่งมันตายง่ายมากนะครับ เล่นจริงเราไม่ได้เล่นแบบนั้น เล่นจริงเราจะมีพวก Ranger สายพลังมายืนนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะขอเอาตัวยืนนะครับ มาสักหนึ่งตัวนะครับ แต่ผมจะทำการเอา damage ออกนะ อ่า เอา damage ออก เอาเป็นเลือดไปนะครับ เดี๋ยวมันจะดูโกงไปนะครับ แต่ Ranger นี้ก็มี damage skill เนาะ อ่ะ อ่ะ ผมขอเอาเลเกนมานะ อ่า เอาเลเกนมาตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมจะได้รู้ด้วยความที่ Ranger มันบางเกินไปนะครับ บางเกินไปผมรู้สึกว่า มันปล่อยแล้วมันแบบไม่ได้เห็นประสิทธิภาพแบบเต็มที่แบบเฮ้ยพอสร้างกลุ่มได้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะไปเดี๋ยวไปใหม่นะครับตีเหมือนเดิมเลยอ่าแต่อันนี้เราจะเพิ่มเป็นเลเกนมาเอามายืนหน่อยมายืนค้ำหน่อยไปอ่านี่ก็จะเป็น buff วิ่งนะครับให้เลเกนอ่าผมขอปล่อยไม่เยอะนะปล่อยนิดหน่อยอ่ะอ่ะสังเกตสังเกตได้ว่าตีโอลิเวอร์ตายอ่าตีโอลิเวอร์ตายนะฮะอ่าตีโอลิเวอร์ตายเอาอันนี้ชนะเลย <laughs> เอออันนี้คือจะให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าเวลาเราเล่นจริงเนี่ยเราไม่ได้วัดกันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเล่นจริงคือเรามีตัวยืนนะครับแล้วตัวยืนเนี่ยถึงไอตัวเนี่ยมันจะเป็นทางชนะธาตุก็จริงนะแต่ผมมองว่าเราเล่นจริงเนี่ยมันเป็นตัวทำ damage ที่หลังได้อะก็จะได้คือเราไม่ได้เอามาเป็นตัวรับ damage อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสร้างกองทัพได้แล้วมีเกียร์ดีเนี่ยมันอาจจะเห็นผลมากกว่าอ่ะเดี๋ยวมาดูต่อไปนะครับก็คือนาฬิกาปู่บ้างอ่ะนาฬิกาปู่อันนี้น่าจะไม่มีเสียเปรียบเรื่องธาตุแล้วนะครับอ่าก็นาฬิกาปู่อ่ะมายืนให้หน่อยนะเพราะว่านาฬิกาปู่มันเป็นพลังเนาะแล้วมันวิ่งตีเราตายด้วยเป็นธาตุมืดนะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะอ่า skill กระเด็นอ่า skill กระเด็นอ่า skill กระเด็นนะอ่า skill กระเด็นนะครับนี่แต่ยังถือว่าไม่ได้แรงอย่างที่ผมคิดนะโอ้นาฬิกาปู่ยังเป็นตัวที่ถึกอยู่นะเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่เป็นแสงนะมันจะตีมืดแรงแล้วผมใส่โจมตี skill ดแน่นอนความจริงมันต้องแรงกว่านี้นะครับมันต้องตีตายกว่านี้แต่นี่ยังไม่ตายเลยนาฬิกาปู่ยังแบบยังยืนได้ปกติเลยอะนะฮะเอออ่ะเริ่มงงแล้วนะครับเดี๋ยวต้องเอาบาวล็อกมาทดสอบแล้วนะว่านาฬิกาปู่มันจะเกินไปแล้วอะนะครับดูดิคือเป็นธาตุมืดนะครับเราเป็นแสงเราต้องตีเขาเข้าแต่จะดูนี่นะโอ้ตีแทบไม่ตายนะครับอันนี้คือหวังผลกระเด็นเอานะเนี่ย <laughs> อ่านี่เราเริ่มรวมกลุ่มได้แล้วนะฮะเห็นนะเริ่มรวมกลุ่มได้เปรียบนะฮะอันนี้ก็คือเปรียบให้ดูว่าเวลาเล่นจริงเนี่ยอ่าเวลาเราเล่นจริงๆนะครับมันจะมีตัวยืนค้ำแบบนี้อ่าแล้วพอเราสร้างกลุ่มได้เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้จะตีกระเด็นแบบนี้นะฮะอ่านี่จะตีกระเด็นแบบนี้ซึ่งมันจะทำลายจังหวะศัตรูได้นะครับถามว่าตัวนี้น่าปั้นไหมเดี๋ยวค่อยสรุปกันท้ายคลิปนะครับอ่ะนี่เห็นไหมอ่ะอ่ะเห็นไหมก็จะตีกระเด็นตีกระเด็นเนี่ยพอสร้างกองทัพได้เนี่ยมันก็จะพลิกเกมได้อ่ะผมกดคูณสองให้เลยนะครับอันนี้คือให้ดูนะอ่านี่ก็จะตีกระตีโอ้โหแต่นาฬิกาปู่อึดจริงนะยอมรับเลยนะครับอึดแบบอึดมากนะฮะนี่นะอืม อึดมากครับอึดมากนะยังเป็นตัวที่อึดอยู่นะเนี่ยโอ้โหแสดงว่าค่าแฝงนาฬิกาปู่นี่ดีมากเลยนะถามผมนะอ่ะโอเคอันนี้ให้ดูกันมาเดี๋ยวตัวต่อไปนะครับจะเป็น ทีมเดียวกันนะฮะอันนี้ผมขอ วางเป็นพลังเป็นหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับผมอ่าวางเป็นหนึ่งตัวเหมือนกัน อ่ะนี่ อ่าไม่ต้องวางเยอะนะอ่านี่วางเป็นหนึ่งตัวรับ damage นะครับแล้วดูนะครับก็จะตีอ่าตีตี อ่า ไปวางไว้นะฮะ นี่นะฮะการทำ damage นะครับก็เรียบร้อยนะครับป้อมบินนะฮะก็ให้เห็นนะครับว่าเออใส่เกียร์โจมตีประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเห็นจากการเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ยังไม่เห็นมากขึ้นเอาประมาณนี้นะครับแล้วก็มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันแบบจัดทีมเต็มๆบ้างนะฮะคือจัดทีมเต็มๆผมจะเล่นประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเล่นจริงนะฮะก็จะให้เห็นกันว่าเฮ้ยตัวละครตัวเนี้ยนะครับมันยืนไกลสร้าง damage ได้นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องใช้งานตามหลักอ่ะตามหลักนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้มันยืนไกลค่อนข้างที่จะสร้าง damage ได้นะถ้าเราทำรวมกลุ่มได้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ก็ปล่อยไปเลยนะครับ อ่ะก็สังเกตนะครับที่บาวไกลทองเห็นไหม Ranger เขายืนไกลยืนไกลมากเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะโดน damage skill เนี่ยไม่ได้เพราะมันติดกองหน้านะเออติดพวกเลเกนอันเบโดหรือว่า Ranger ต่างๆนะเห็นไหมมันจะติดนะครับมันเลยทำให้แบบ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับสำหรับตัว บาวไกลทองนะสำหรับคนที่กำลังจะปั้นนะครับอ่ะแต่มันก็มีข้อเสียแหละที่เราเห็นกันตอนแรกนะครับว่า มันก็ยังไม่ได้ตีอะไรแรงขนาดนั้นเนาะเออด้วยความที่ Ranger มันอาจจะโหดอย่างนาฬิกาปู่อ่ะเห็นไหมคือจริงๆอ่ะมันชนะธาตุมันต้องจบเร็วกว่านี้นะครับมันต้องตีหายกว่านี้แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเอ้ยทำไมมันอึดขนาดนี้อ่ะเออทั้งทั้งที่เราใส่โจมตี skill โดนแน่นอนนะครับโจมตีรวมนะครับ damage ก็เยอะนะเปอร์เซ็นต์ต้องสี่สิบสี่อ่ะนะครับตีต้องกี่ล้านก็ไม่รู้นะครับมันต้องตีแรงแต่อึดทำให้เราเห็นมากว่าอึดนะอึดมากเลยโยน skill ก็ไม่ตายตีธรรมดาก็ไม่ค่อยตายด้วยนะนาฬิกาปู่นะฮะ อ่านี่นะครับสร้างกองทัพก็ชนะแบบสบายๆนะฮะ อืม อ่ะโอเคนะครับก็ให้เห็นกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันใน บาวไกลทองแบบเกียร์ป้องกันดีบ้างนะครับเป็นยังไงนะครับไปดูโอเคนะครับผมก็มาอยู่กันในบาวไกลทองนะครับสำหรับ ไอ ดี เกียร์ป้องกันที่ดีนะครับอ่าแต่เกียร์โจมตีไม่ค่อยดีเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผมอ่ะทดสอบเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะฮะเดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยนะครับก็เอาเป็นตี ไล่ลำดับเลยนะครับอ่าเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับก็เอาเป็น ตัวนี้ก่อนนะครับอานาฬิกาปู่เอาเอาตีผมก่อนก็คือจะเป็นโอลิเวอร์นะครับอันนี้แบบใส่เกียร์อันนี้คือวัดหนึ่งต่อหนึ่งนะอ่า นี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เป็นยังไง อ่า อันนี้คือใส่เกียร์ป้องกันดี เกียร์โจมตีไม่ดี อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าตีเป็นยังไงนะครับ ก็ ถามว่ายืนได้ไหมนะครับ ก็ถือว่ายืนได้ อ่า ถือว่ายืนได้ แต่ก็ยังหนึ่งหนึ่งกับโอลิเวอร์ไม่ไหวเหมือนกับ อ่า ชาละวันมีโจมตีโดนแน่นอนเนาะ ก็ยังไม่ไหวนะฮะ เออ ยังตีไม่ตาย อ่ะ คือ damage ไม่มีแล้วนะครับ แต่คือมันมีเกียร์ป้องกันเฉยๆ มันก็ยังไม่สามารถที่จะไหวขนาดนั้นเนาะ เออ ก็ยังต้องพึ่ง damage อยู่ดีนะ อ่า ก็อันนี้ก็ให้เห็นกันนะ อ่า อ่ะ โอเคนะครับ ก็หนึ่งหนึ่งแพ้เหมือนเดิมนะครับ อ่า เดี๋ยวไปตัวต่อไปบ้าง นาฬิกาปู่ อ่ะ เมื่อกี้ตีไม่ชนะเหมือนกันหนึ่งต่อหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูใส่เกียร์ป้องกันเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งจะตีชนะไหมสำหรับนาฬิกาปู่ อ่า ไป ชนะเลย โอ้โห นี้ปล่อยโคลนออกมานะ อ่า ปล่อยออกมาสองตัวเมื่อกี้ อ่ะ โอ้โห นาฬิกาปู่ก็ยังฟาดแรงนะ นี่ขนาดเป็นเกียร์ <laughs> เกียร์ดีนะ เออ ก็ยังฟาดตายอ่ะ ฟาดตีธรรมดาตายนะ โอ้โห สุดยอดเลย นาฬิกาปู่ วิ่งก็ไวนะ เออ ค่อนข้างดีสิ เสียงเดียวไม่มี damage ทะลุเนาะ แต่โดยรวมดีเลยอ่ะนะฮะ อืม ไม่ไหวนะฮะ เออ ยังไม่ไหวนะฮะ ยังไม่ไหวนะ เออ อาจจะเป็นนาฬิกาปลุกเขามี buff ฟื้นฟูด้วยเนาะ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะมาตีทีมผมกันต่อเลยนะครับ ก็คือเป็น ไอ ดี สายฟรีจริงจังที่กำลังพัฒนาไปไกลนะครับ มาเดี๋ยวมาตีกันบ้างนะครับ ที่ผมต้องมาตีด้วยเพราะว่า ด้วยความที่บอทอะป้องกันมันอาจจะมี เอ้ย บอทเก่ง บอทกาก เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาแต่ละ ไอ ดี มาตีกันเองอ่ะ เมื่อกี้เอา ไอ ดี นี้มาตีอันนี้ อันนี้เอาตีกลับนะครับ จะได้รู้ว่า เอ้ย มันไม่ได้มีผลเกี่ยวกับอะไรหรือเปล่านะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน อันนั้นเกียร์ดี อันนี้เกียร์ป้องกันดีนะครับ ซึ่งตอนเอา ไอ ดี นั้นไปตีนะครับ เราแพ้ อ่า เห็นไหม แต่พอรอบนี้ <laughs> ผมเอา ไอ ดี นี้มาตีฝั่งนู้น เหมือนเราจะแพ้นะ เห็นไหม อ่ะ แสดงว่าเป็นที่บอทป้องกันเก่ง อ่า เห็นไหม อันนี้ อันนี้คือ อันนี้คือให้เห็นเลยนะ คือแปลกไหม เออ ลอง ลองย้อนดูได้นะครับ เมื่อกี้นะครับ ผมเอา อ่า ดาบโดนแน่นอนไปตีเกียร์อันเนี้ยนะครับ ผมแพ้นะครับ เออ แต่พอผมเอาเนี่ยไปตีอันนั้น ผมก็แพ้อีก ก็เลยทำให้เราสังเกตได้ว่า เอ้ย เกมป้องกันเนี่ยมันแปลกๆละ บอท บอทแปลกๆละใช่ไหม เออ บอทแปลกๆละ อันนี้ต้องทดสอบกันเอง อ่ะ ไปต่อนะครับ ก็คือ ผมจะทำการใช้ Ranger สายพลังหนึ่งตัวเอามายืนนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมีตัว Diablo นะครับ เอา Diablo มายืนตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นธาตุไฟเหมือนกับเลเกนเมื่อกี้เลย ไป เดี๋ยวเราไปตีกันที่ ไอ ดี ไอ ดี ผมก่อนเลย อ่ะ เดี๋ยวไปตีที่ ไอ ดี ผมก่อนนะครับ ก็จะเป็น นี่เลย สำหรับ Ranger อ่าโอลิเวอร์อ่าโอลิเวอร์นะครับก็จะปล่อยคล้ายๆกันนะก็เอาไปยืนแล้วก็จะปล่อยเป็นชาละวันเป็นหลัก อ่าเดี๋ยวไปดูกันว่าจะไหวกับโอลิเวอร์ไหมอ่า ไหวหรือเปล่านี่ อ่ะ อันนี้คือไม่มีโจมตี skill โดนแน่นอนนะครับก็จะไม่ค่อยเห็นกระเด็นอ่ะอันนี้สังเกตเห็นไหมว่า Ranger ไม่ค่อยกระเด็นอ่ะอันนี้กระเด็นละนะฮะอ่ะนี่เริ่มกระเด็นละเพราะว่าเริ่มสร้างกองทัพได้นะครับอ่ะลองสังเกตดูนะฮะ อ่ะโอลิเวอร์เราเริ่มกระเด็นนะครับ แต่ไม่ได้กระเด็นถี่เห็นไหมจะแบบมีกระเด็นบ้างแต่ไม่ได้กระเด็นถี่นะอ่ะเห็นไหมอ่าไม่ได้กระเด็นถี่ นี่เห็นไหม อ่ะเห็นไหมอ่าถ้าเป็นโดนแน่นอนเนี่ยจะแบบปั๊บปั๊บกระเด็นถี่กระเด็นถี่อ่ะผมจะกดคูณสองไปเลย เออ จะกระเด็นแบบกระเด็นถี่กระเด็นถี่ตลอดเลยนะครับอันนี้แบบสร้างเป็นกลุ่มเยอะแล้วนะ อ่าอันนี้คือให้เห็นกันนะครับ อ่ะผมใช้ item ก่อนนะครับ <laughs> เริ่มเริ่มจะสู้โอ้โหถ้าแพ้โอลิเวอร์นี่เกินไปนะ จริงถ้าแพ้โอลิเวอร์นี่เกินไปนะครับ ตามหลักเนี่ยมันต้องชนะนะครับตัวยืนเราเป็นไฟ เออไฟชนะไม้นะฮะ เออแต่นี่เหมือนโดนโอลิเวอร์กดนะครับไก่ท้องผมก็ปล่อยมาต้องหลายตัวตามหลักแล้วมันต้องชนะอ่าอันอันอันนี้คือเห็นชัดแล้วนะครับทุกคนก็ได้เห็นว่าเฮ้ย การใส่เกียร์โดนแน่นอนเนี่ยมันจะทำให้แบบ Ranger มันเก่งมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยสังเกตจากเกมแรกเนี่ยมันไม่ได้ขนาดนี้นะมันจะจบไวกว่านี้นะครับเออ อ่ะเดี๋ยวไปดูทางด้านนาฬิกาปู่บ้างนาฬิกาปู่เนี่ยตัวตัดสินเลยนาฬิกาปู่เนี่ยขนาดมีเกียร์นะยังนานเลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ใส่เกียร์โดนแน่นอนเนี่ยว่ามันจะตีนานขนาดไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับต่อเลย อ่ะโอเคนะครับ อ่านี้ผมใช้ item ช่วยด้วยนะเพราะว่าดูแล้วน่าจะจบนานอะนะครับจากจุดสังเกตละ เออ อืมเผลอๆเอาไม่ลงด้วยนะผมว่านะ แบบนาฬิกาปู่บัฟ ฟื้นฟูอย่างเงี้ยนะฮะเออเอาไม่ลงนะผมมองนะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โห จัดการเดียวโบผมทะลุมาได้ไงเนี่ย <laughs> เออ อ่ะโอเคนะครับผมก็แพ้ <laughs> เห็นได้ชัดนะเห็นได้ชัดว่า อ่ะเห็นได้ชัดนะครับว่าแพ้แล้วกันเนาะไม่ไหวละนะฮะก็ แพ้นะครับเห็นได้ชัดอ่ะก็น่าจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับผมอ่ะโอเคนะครับหลังจากที่ผมทดสอบให้ดูก็ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวตีผมอีกสักรอบนึงนะเพราะว่า ตอนไปตีผมแบบขนาดใส่เกียร์เราทดสอบเนาะขนาดผมไปตีแพ้อันนี้ก็มาตีแพ้จริงๆเรา ควรตีชนะนะ แต่นี้เราก็ตีแพ้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับเป็นเกียร์โดนแน่นอนนี่เอาตัวยืนแท้งไปดูซิว่าจะทำอะไรได้ไหมถ้าถ้าเอาตามหลักมันต้องทำได้นะครับ อ่า ปล่อยตัวยืนสักสองตัวแล้วก็เน้นชาละวันนะฮะตามหลักเนี่ยมันต้องชนะนะเออ อ่ะผมกดคูณสองให้เลยนะเออ <laughs> คือตามหลักเนี่ยมันต้องชนะอยู่แล้วนะครับอ่าเพราะว่า เรามีตัวยืนให้นะครับและตัวบาว บาวไกลทองเนาะบาวชาละวันมันก็สร้างกองทัพตีนะครับเออแต่ก็ทำให้ผมเห็นนะว่าแบบ เออบอทมันแปลกๆนะฮะ <laughs> คือ เมื่อกี้ ไอ ดี ผมเนี่ยนะครับโดนแน่นอนมาตีมีเสื้อใช่ปะ มีเสื้อ อ่าฝั่งที่เรามีโดนแน่นอนไปตีอ่ะไอที่มันมีเสื้อชูชีพอ่ะเราก็แพ้เพราะผมเอาเสื้อชูชีพมาตีแบบหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะเสื้อชูชีพก็แพ้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เลยทำให้ผมงงกับเกมป้องกันมากๆนะครับว่าเออมันมันวัดยากแต่พอผมลองแบบว่าเอ้ยมาใส่เกียร์อ่าแล้วก็มีตัวยืนให้นะครับไปไปตีกับตัวอื่นๆเนี่ยอ่ะมีตัวยืนให้เลยทำให้ผมได้เห็นมากขึ้นว่าเออมันเห็นได้ชัดอันนี้ก็เข้าใจ อ่าคลายข้อสงสัยผมได้เยอะแล้วนะครับผมอ่ะ สรุปนะครับท้ายคลิปทุกคนก็จะ อ่าสรุปท้ายคลิปนะครับทุกคนก็จะจะได้เห็นกันแล้วนะครับว่าอาเรนเจอร์นะครับบาวไกลทองนะฮะ อ่าสำหรับโดนแน่นอนนะครับกับเสื้อชูชีพเนี่ยถามผมว่า คนที่ ไอ ดี แบบเล่นใหม่ไม่มีเกียร์ดีๆเลยนะครับเปิดรอบไหนดี ผมแนะนำเปิดรอบโจมตีนะครับอย่างที่ผมเห็น หรือว่าทุกคนเห็นกันนะครับก็คือเปิดช่องโจมตีเนี่ยคือเรนเจอร์เนี่ยเรานะครับตัวเนี่ยนะครับหรือว่าอนาคตเนี่ยเราหวังให้มันยืนไกลเข้าไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันโดน damage แล้วยิ่งสร้างกลุ่มยิ่งมีเกียร์ดีจะเห็นได้ว่าจะทำลายได้ไวแต่ถ้าเราเน้นเป็นเกียร์ป้องกันตกแต่งเนี่ยต่อให้เราสร้างกลุ่มไปนะครับมันก็จะตีไม่ใช่ไม่ไม่ damage หนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเน้นเกียร์โจมตีให้มันสร้าง damage ก่อนแล้วต่อไปค่อยๆเอาเกียร์ป้องกันกับตกแต่งมาเสริมทำให้มันยืนถึกมากขึ้นอาทีเนี้ยคือสมบูรณ์แต่ถ้าถามผมเนี่ยไม่เคยเปิดเกียร์เลยไม่มีเกียร์อะไรเลยช่องแรกเปิดหาอะไรโจมตีอ่าโจมตีโจมตีนะครับยิ่งหาเกียร์ดีๆยิ่งดีกับทีมนะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็น่าจะเห็นชัดมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่กำลังจะตัดสินใจเปิดเกียร์ก็ลองเอาคลิปนี้ไปพิจารณาดูนะครับว่าเกียร์เปิดรอบไหนดีอ่ะประมาณนั้นนะครับผมก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ